สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปเรนดอมคลิปนี้เราจะมาส่องความรู้สึกความคิดของมือที่สามที่เขามองมาที่คุณนะว่าในสายตาของมือที่สามมองว่าคุณเป็นอย่างไรตอนนี้เวลานี้ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณ และพลังงานของมือที่สามนะคะ พลูโตธาตุลมมิถุนตุกุม เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุกุม แอร์ธาตุลมมิถุนตุกุม มาราศีเมษราศีพิจิก ลิบราราศีตุลธาตุลมจูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัสตัวเลขวันอ่าแอริสราศีเมษธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีสิบเจ็ด ยี่สิบสอง เจ็ด สิบห้า สิบแปด ยี่สิบ หนึ่ง แล้วก็ยี่สิบห้านะคะ ลัคนาราศีไม่มีไม่เป็นไรเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณ ตัวของคุณนะคะณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไร หลังจากที่มือที่สามนะคะ ได้แย่งชิงคนรักของคุณไปแล้ว ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรณตอนนี้เวลานี้ความรู้สึกความคิดหรือว่า พฤติกรรม ขอให้ไพ่แนะนำนะคะ ห้าดาบ คุณก็ใช่ย่อยนะคะ <laughs> แม้ว่าคุณจะถูกแย่งชิงคนรักไปนะคะแต่ถามว่า คุณทุกข์กายทุกข์ใจไหม มันก็มีบ้างนะคะแต่คุณรู้สึกว่าไม่เป็นไร แม้ว่าตัวของคุณเนี่ยนะจะต้องเหมือนกับ สร้างความมั่นคง ให้กับชีวิตของตัวเองหรือว่าดำเนินชีวิตต่อไปแต่คุณก็ยังมีครอบครัวยังมีพ่อยังมีแม่ยังมีคนที่รักคุณใส่ใจคุณมีหัวหน้างานที่ดีมีเพื่อนมีสังคมที่ดี นะคะคุณก็ยังเป็นที่โดดเด่นนะในสังคมของคุณคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาคุณใช้ชีวิต อย่างมีความสุขนะคะบนบรรทัดฐานของความสุขที่คุณได้รับจากพ่อจากแม่ นะและคุณก็เป็นคนจิตใจดีที่ยึดมั่นถือมั่นในคุณธรรมสิ่งดีงามอะไรที่มันไม่เหมาะสมอะไรที่มันไม่ใช่กับเราอย่าไปเสียเวลามองที่อนาคตข้างหน้าแล้วก็ตัดสินใจให้ชัดเจนแล้วก็มั่นคงว่าสิ่งที่ดีควรอยู่ใน อยู่กับเราอะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยให้เข้าไปจากชีวิตของเรา รักตัวเองให้มากรักคนที่อยู่กับเรารักคนที่มีความห่วงใยใส่ใจเรานะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ต่อสู้ไปข้างหน้านะคะอะไรที่เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วก็ต้องเหมือนกับฟาดฟันมันกลับไปโต้ตอบออกไปบ้างหรือว่าความรู้สึกแย่ๆนะคุณสามารถเอาชนะได้นะ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้เอาชนะคำดูหมิ่นหรือว่าคำสบประมาทของคนอื่นๆได้นะคะมาเดี๋ยวเราดูกันว่าพลังงานคุณเนี่ยพุ่งทะยานมากเลยกับการที่จะมองไปที่อนาคตข้างหน้า มือที่สามหลังจากที่เขา ได้คนรักของคุณไป เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรนะ มาดูก่อนหน้านี้เขาเคยเห็นคุณไหมมาดูซิ จากคำพูดคำบอกเล่าของคนรักเก่าของคุณนะคะมือที่สามรับรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงขอ ขอไพ่ห้าใบหน่อย รับรู้ว่าคุณเป็นคนยังไงคุณไปแล้วนะคุณเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นั้นแล้วแม้คุณจะรู้สึกเหมือน สูญเสียคนที่สำคัญไปในชีวิตแต่มือที่สามเห็นว่าคุณเนี่ยน่าที่จะไปสนใจในเรื่องของงานเงินนะคะความสำเร็จอนาคตข้างหน้าพัฒนาเยียวยาความรู้สึกของตัวเองเขารู้ว่าคุณเจ็บปวดเสียใจนะแต่คุณจำใจต้องเดินไป เพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะแล้วคุณไม่ยอมรับกับความสัมพันธ์ที่แบบ third party รักสามเศร้ามือที่สามเนี่ยคุณไม่ชอบเลย คุณไม่ชอบความสัมพันธ์แบบนี้คุณต้องการเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน มือที่สามมองว่าคุณเป็นอย่างไร หลังจากที่เขาได้คนรักของคุณไปแย่งชิงไปแล้ว เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรชีวิตของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในสายตาของเขาเขาเห็นไหม เขาเห็นว่าคุณอยู่ได้นี่ คุณอยู่ได้คุณมีงานมีเงินนะคะมีอาชีพการงานที่มั่นคง และคุณก็เป็นคนที่ชอบที่จะลงทุนนะทำธุรกิจการงาน แล้วคุณเหมือนคุณเสียใจนะแต่คุณเหมือนกับได้รับคำปลอบใจ นะจากบุคคลในครอบครัวเพื่อนสังคมที่ดีเขาบอกว่าคุณเป็น The Magician คุณสามารถบริหารจัดการชีวิตของตัวเองยอมรับ ในสิ่งที่มันสูญเสียไปได้แล้วก็สามารถจะฟื้นกลับคืนมาโดดเด่นมั่นคงได้อะคุณร่ำรวยคุณประสบความสำเร็จคุณมีเงินมีทองคุณมี เอ่อในเรื่องของอาชีพการงานที่มั่นคงอ่ะเขาบอกว่ามือที่สามบอกว่า คุณอ่ะเสียใจแป๊บเดียวเองแหละนะคะเดี๋ยวคุณก็ลืมอารมณ์เนี้ยอารมณ์เก้าคทาเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะเสียใจอยู่นะแต่อีกไม่นานคุณน่าที่จะ อาจจะมีโอกาสใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะสวยหล่อเลือกได้อยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณอาจจะอยู่คนเดียวได้นะคะและมือที่สามมองว่าคุณนี่สามดาบก็ทุกข์ใจเสียใจแหละนะต้องการคนปลอบใจ นะต้องการให้คนรักของคุณกลับคืนไปนั่นแหละแต่นะคะมันเหมือนกับว่าแม้คนรักของคุณจะกลับคืนไป แต่เชื่อว่าคุณอาจจะปฏิเสธความสัมพันธ์ตรงนั้นก็ได้นะเพราะว่าคุณต้องการให้ยืนยืนกระต่ายขาเดียวเร็วนะคะว่าคือคุณเด็ดขาดมาก คุณกำหนดให้คนรักของคุณเนี่ยคือแบบต้องเลือกคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น คุณไม่ให้คนรักของคุณไปมีความสัมพันธ์อื่น นะคะมือที่สามรู้ดีนะถ้าแบบว่า เออคนรักเก่าของคุณจะกลับไปหาคุณเนี่ยคุณจะเหมือนกับยื่นคำขาดกับคนรักเก่าของคุณเลยว่าต้องเลือกฉันเป็นคนเดียวแล้วห้ามกลับไปหา มือที่สามอีกอารมณ์นี้นะคะมือที่สามรู้อะแล้วมือที่สามคือแบบเฮ้ยไม่ได้นะถ้าแบบ คนรักเก่านะคะของคุณจะกลับมาหาคุณเนี่ยเขาคงทำใจไม่ได้ และมือที่สามรู้ดีว่า เขาอ่ะ เป็นคนที่มาสร้างความร้าวฉานให้กับคุณมาสร้างความทุกข์ใจ นะเข้ามาทำให้ชีวิตรักของคุณนะล้มเหลวผิดพลาดเขารู้ นะคะเขารู้ตัวดีแต่เขาก็ยอมไม่ได้เหมือนกันนะมาหลังมาก่อนแล้วไงอะนะประมาณนี้เลยก็ในเมื่อ คนของคุณเลือกเขาอะนะคะมือที่สามบอกก็ในเมื่อคนรักเก่าของคุณเลือกเขาเลือกที่จะชัดเจนกับเขาให้เขาเป็นตัวจริงอะคุณก็ต้องยอมแพ้ไปสิอารมณ์นี้เลยอะนะคะอารมณ์ที่แบบ ประมาณที่เหมือนกับว่า ดูหรือว่าส่องหรือว่าจับผิดนะว่า คุณเนี่ยยอมรับไหมนะยอมรับความพ่ายแพ้ไหมนะคะที่แบบคนรักของคุณมันเลือกเขานะคะและมือที่สาม มองว่าคุณเนี่ย น่าที่จะพยายามที่จะเหมือนกับยุติ นะคะจบ อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยการที่ นิ่งๆหรือว่าอยู่เฉยๆหรือว่าเงียบๆหรือว่ายอมรับสภาพอะเหมือนกับ คุณอาจจะไม่พยายามที่จะทำอะไรเลย เพื่อคนรักของคุณนะคุณต้องการให้คนรักของคุณคนรักเก่าของคุณเนี่ย ทำเองหรือว่า แสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณเองอารมณ์เนี้ยมือที่สามบอกว่า คุณเนี่ยคือเหมือนกับ ความรักที่มีอยู่กับคนรักเก่าของคุณเนี่ย ในเมื่อเขานอกใจคุณแล้วในเมื่อคนรักของคุณมาเลือกมือที่สามแล้ว คุณเหมือนกับยอมเสียสละนะเป็นแม่พระพ่อพระ นะยอมยอมที่จะยุติวิบากกรรมเวรกรรมโดยที่ยกคนรักของคุณให้มือที่สามเขาบอกโอ้โหเป็นแม่พระซะเหลือเกินนะจริงหรือเปล่าเถอะอารมณ์เนี้ยเจ็ดดาบมีความที่แบบว่าเออแย่ๆคุณนะจริงหรือเปล่าที่ยกสามีเธอมาให้ฉันนะคะใจดีขนาดนั้นเลยเหรออารมณ์อย่างนี้นะคะก็มีความที่แบบเหน็บแนมคุณนิดนึง นะคะ อย่าเพิ่งหมั่นไส้นะคะเพราะว่ามือที่สามก็ยังมีการปรึกษาหารือพูดคุย เรื่องราวของคุณนะคะกับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างคนในครอบครัวอีกว่าถ้าหากคุณนะคะไม่หยุด นะไม่หยุดในความสัมพันธ์คือแบบอยากที่จะได้คนรักของคุณกลับคืนไป ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนๆก็ตามถ้าคนรักของคุณน่ะกลับคืนไปแล้วทำให้ ครอบครัว ของมือที่สามแตกแยกคือแบบเหมือนเป็นครอบครัวกันแล้วเหมือนมือที่สามเนี่ยไม่ว่าเขาจะมาก่อนหรือว่ามาหลังแต่เขารู้สึกว่าคนรักของคุณเลือกเขาเป็นภรรยาเป็นสามีตัวจริงแล้วด้วยการจดทะเบียนสมรสหรือว่าแต่งงานหรือว่าเป็นครอบเป็นครัวหรือว่ามีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยมือที่สามคิดว่าถ้าคุณยังฝืนที่จะแย่งชิงคนรักเก่าของคุณกลับคืนไปเขาไม่ยอมเหมือนกันนะเขาก็จะตาม นะคะกลับนะคะตามมาทวงคืนนะคะคนรักของคุณเช่นกันนะคะ และมือที่สามก็ยังรอดูว่า คนรักเก่าของคุณกับคุณเนี่ยนะคะจะจบกันจริงไหม จบหลอกๆปะอ่าหลอกฉันหรือเปล่าอารมณ์นี้แกล้งหลอกว่าเลิกกันแกล้งหลอกว่าจบกันหรือเปล่ามือที่สามยังมีความวิตกกังวลใจ ว่าคนรักของคุณจะกลับมาหาคุณนะคะเพราะว่าคุณก็ไม่ได้ขี้เลวขี้เหร่อะไรคุณก็มีอาชีพการงานการเงินที่มั่นคงแล้วคุณก็ยังแบบมีความที่ เออนะยังสวยสดงดงามหรือว่าหล่อนะคะประมาณนี้คือยังมีโอกาสดีๆในชีวิตอ่ะนะทำให้มือที่สามมีความกลัวว่าสักวันหนึ่ง ถ้าหากคนรักของคุณเนี่ย ยังทำใจจากคุณไม่ได้ นะตัวมือที่สามนะ กับความสัมพันธ์นี้ก็ต้องจบกันไปโดยที่แบบฉันรับไม่ได้อารมณ์นี้ฉันจะต้องทำสุดฝีมือนะคะให้ให้คนรักเก่านะคะมือที่สามบอกว่าฉันจะต้องทำให้สุดฝีมือให้คนรักเก่าของคุณนะคะตัดสินใจแบบเด็ดขาดเลยที่จะเลิกกับคุณนะคะโดยที่แบบไม่กลับมามองคุณอีกนะจะทำทุกวิถีทาง ให้คนรักของคุณเนี่ยเป็นครอบครัวนะมีลูกมีอะไรร่วมกันมีทรัพย์สมบัตินะหรือว่าแบ่งสมบัติพัสถานทำทุกอย่างเลย วางแผนไว้ล่วงหน้า เพื่อที่จะเหมือนกับเนี่ยผูกมัดคนของคุณไว้นะคะไม่ให้หลุดรอดไปหาคุณอีกนะจะกอดเก็บนะคนของคุณคือแบบเดวิลเนี่ยใช้พลังงานของปีศาจ ใช้เล่ห์เหลี่ยมมารยากลอุบายทุกอย่างทุกวิถีทางกฎหมายอะไร เก็บ คนของคุณให้อยู่เลยนะคะห้ามกลับไปหาคุณอีกแม้จะกลับไปหาคุณแต่ก็ให้กลับไปแต่ตัวเปล่านะคะไม่ให้มีสมบัติอะไรติดตัวไปเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะคุณจะเอาไหมอารมณ์นี้มือที่สามบอกนะคะ คุณจะเอาไหมถ้าแบบคนรักเก่าของคุณไม่มีเงินไม่มีงานไม่มีสมบัตินะไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีและมือที่สามบอกว่า ไม่กลัวหรอกวิบากกรรมเวรกรรมใดๆฉันไม่กลัว เพราะว่าตอนนี้ฉันจะใช้ชีวิตเริ่มต้นใหม่มีความสุขกับสิ่งที่ฉันเลือกไม่ว่าฉันจะมาทีหลัง หรือว่ามา ในรูปแบบไหนก็ตามมือที่สามบอกว่าตอนนี้คนของคุณแสดงออกว่าเลือกเขาแล้ว เขาไม่สนไม่แคร์นะว่า คุณจะโกรธจะเกลียดจะสาปจะแช่งเขาเขาไม่สนเพราะว่าคนของคุณเลือกที่จะอยู่กับเขาเลือกที่จะรักเขาแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าคนของคุณจะกลับไปหาคุณแต่มีความระแวงอยู่นะคะว่าคนของคุณเหมือนจะกลับไปหาคุณแหละแต่เขาก็จะรั้งให้สุดแรงเกิดนะคะไม่ให้คนของคุณกลับมาหาคุณโดยเด็ดขาดนะคะแม้จะวิบากกรรมนั้นจะมาถึงแต่เขาก็จะทำทุกสิ่งทุกอย่างมาดูซิว่า สิ่งที่มือที่สามคิดจะทำนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาคิดจะทำอะไร เมื่อเขาได้คนรักของคุณไปแล้วนะคะ เขาคิดจะทำอะไร ขอไพ่สิบใบนะคะ มือที่สามคิดจะทำอะไรกับคุณหรือว่าความสัมพันธ์นี้ สามเหรียญ วางแผนปรึกษาหารือปรึกษาผู้รู้นะคะกูรูทุกคนนะคะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างญาติพ่อแม่พี่น้อง บอกว่าทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยนะเป็นครอบครัวของเขานะโดยที่แบบไม่กลับไปหาคุณอีกนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคือต้องได้รับชัยชนะ เป็นครอบครัวนะเป็นความมั่นคงนะแล้วเขาก็ต้องเหมือนกับได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เขาต้องการ นะประมาณนี้คือไปปรึกษาทุกๆคนหรือว่าขอคำแนะนำจากทุกๆคนฉันต้องทำยังไงให้สามีของฉันอยู่กับฉันโดยที่ไม่ให้กลับไปหาเอ่อคุณอีกอารมณ์นี้เลยนะคะคือให้จบความสัมพันธ์กับคุณโดยเด็ดขาดเลยนะฉันไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนเป็น third party นะอยู่แบบเออจะกลับไปหาคนนั้นทีกลับมาหาฉันทีฉันไม่เอา นะต้องทำยังไงนะคะนี่คือการที่แบบมือที่สามจะปรึกษากับญาติสังคมพ่อแม่พี่น้องหมอดูครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่ยอมสูญเสียคนรักของคุณมาให้คุณโดยเด็ดขาดนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดอยู่ตลอดเวลา ขอดูซิว่าสิ่งที่เขากลัวคืออะไร ในใจของมือที่สามกลัวอะไรในตัวคุณคะ มือที่สามกลัวอะไรในตัวคุณขอแวบๆหน่อยสิ เขากลัวอะไรในตัวคุณห้าใบ เขากลัวคุณแบบเรียกว่าดื้อนะคะที่เหมือนกับว่าคุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจ แล้วคุณสาปแช่งเขา เออคุณภาวนาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วทำให้ชีวิตของเขาเหมือนกับไม่มีความสุขอย่างเงี้ยนะแล้วก็มือที่สามก็กลัวว่าคุณจะมีความสุข แม้เขาจะแย่งชิงคนรักของคุณมานะคะ แล้วเขาก็กลัวว่าเขาจะได้รับผลวิบากกรรมกับการที่เขาแย่งชิงคนรักของคุณมาแล้วเขาไม่มีความสุขนี่คือสิ่งที่เขากลัวและคุณอาจจะสมน้ำหน้าเขาก็ได้นะคะเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขให้คุณเห็นอาจจะมีการโพสต์โซเชียลแม้ว่าเขาจะทุกข์ทรมานแค่ไหนก็ตามกับการที่หวาดระแวงว่าคนรักเก่าของคุณจะกลับมาหาคุณนะเขาก็จะโพสต์แบบเขาสวยเขามีความสุขชีวิตครอบครัวดูดีให้คุณได้เห็นแต่จริงแล้วเขากลัวมากๆคุณรู้เปล่าสิบดาบเนี่ย กลัวเวรกรรมจะตามทันกลัววิบากกรรมนะกลัวคำสาปแช่งของคุณ นะคะจะทำให้ชีวิตของเขาไม่มีความสุขนั่นเองนี่คือสิ่งที่มือที่สามกลัวนะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ